ก็วันนี้เนี่ยเขาทำแคมเปญเกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นสินค้าที่เอามาลดกระหน่ำ summer sale มาก ๆ เลยค่ะอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ในกลุ่มเครือของ Alibaba เนี่ยเพียบเลย จริง ๆ แล้วเขาทำแคมเปญต่อเนื่องมาสิบเอ็ด
อ๋อมันก็เรื่องมันก็เรื่องของไอ้แจ็คหม่ามันที่มันมาเกี่ยวอะไรกับผมเล่า
วัน ก็เกี่ยวกับเราด้วยเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสภาวะการของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือภาพรวมของทั้งจีนด้วย แล้วก็อีกในหลาย ๆ ประเทศด้วย
ไอ้ที่คุณพูดมานี่มันเป็นมันเป็นมันเป็น มันเป็นแอปของอาลีบาบาอะไรไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ อาจารย์อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้ยอดขายอ่ะเขามีเท่าไหร่บ้างยังไงบ้าง อย่างถ้าเป็น Lazada ยอดขาย สอง ชั่วโมงแรกเนี่ยอยู่ที่พันล้านบาทนะคะอาจารย์
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยทะลุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทใน สาม นาทีแรกค่ะคุณผู้ชม แล้วส่งสินค้าชิ้นแรกถึงมือลูกค้าตอนเวลาสัก แปดโมงเช้าด้วยกัน สินค้าที่ขายดีเนี่ยนะคะใน สอง ชั่วโมงแรกจะเป็นกลุ่มของน้ำหอม เข็มกลัดแฟชั่นพวกนมกล่อง
ไร้ ไร้สาระ
แต่ถ้าเป็นภาพรวมของอาลีบาบาค่ะอาจารย์คะ ยอดขายเนี่ยทะลุรวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะ
เอาคนจีนมันมีตั้งพันสี่ร้อยล้านคนน่ะ
ถูกต้อง อันนี้เป็นภาพรวม
ซื้อ ซื้อคนละซื้อคนละพันก็เป็นแสนล้านบาทแล้ว
ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะแคมเปญอันนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะ ย้อนหลังถอยหลังไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคือยอดมันอัพขึ้น แต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ที่หลักร้อยล้านบาทเท่านั้นเอง และจริง ๆ แล้วในปีนี้คนก็คิดว่า เอ๊ะในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้มันไม่น่าจะมีการใช้จ่ายขนาดนี้
ไม่รู้ผม
แต่มันสวนทางกัน
สวนไม่สวนผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันขายได้จริงอย่างที่มันพูดเปล่าด้วยเออ
<laughs>